ผมคงขอแนะนำป้าอีทครับที่เป็นคนเก่าแก่ที่นี่ครับผม ป้าอีท
ป้าอีทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นแผนที่จำลองที่ใช้ตั้งแต่ในสมัยสงครามค่ะนะคะ
อืมค่ะ
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตอนที่ญี่ปุ่นบุกขึ้นมาที่นี่นะคะแปดธันวาคม
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ที่จริงแล้วญี่ปุ่นนะคะนำเรือใหญ่มาจอดอยู่ด้านหลังเขาล้อมหมวกนี่ค่ะ
อ๋อ
นะคะเราเรือใหญ่มาจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ สี่พัน คน ลำเลียงพลโดยเรือเล็กค่ะนะคะขึ้นมาบริเวณอ่าวประจวบกับอ่าวมะนาวพร้อมๆกัน
อืม
ประมาณตีสี่ตีห้าของวันที่แปดธันวาคม
ค่ะ
ค่ะโดยขึ้นที่ตัวเมืองนะคะยึดตัวเมืองหมดเลยในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟไปรษณีย์โทรเลขโทรศัพท์ถูกตัดขาดหมด
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันที่ขึ้นที่บริเวณอ่าวมะนาวตีสี่ตีห้าพอดีกับที่เรืออากาศตรีศรีศักดิ์สุจริตธรรมน่ะนำทหารไปลากอวนหาปลาพอดี
อืม
ไปเจอกับข้าศึกกำลังลำเลียงพลขึ้นโดยเรือเล็ก
อืม
เลยนำความไปบอกผู้บังคับบัญชาในขณะนั้นคือนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสจุมสายก็เลยสั่งการให้สู้รบ แต่ตอนนั้นนะคะที่นี่นั้นทหารอากาศไทยมีอยู่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อใช้เวลาสู้กันอยู่นานไหมคะ
สามสิบสามชั่วโมงเศษค่ะ
อืม
นะคะ ค่ะญี่ปุ่นนะเพียงแค่จะมาเพียงที่นี่เพียงแค่จะขอเป็นทางผ่านไปยังช่องทางด่านสิงขร จะไปตีเมืองขึ้นเกาะอังกฤษนะคะพม่ามาลายูอินเดียตรงนี้ใกล้ที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมพรสุราษฎร์ธานีหรือที่ไหนก็แล้วแต่เขายุติสงครามกันหมดแล้วแต่กองบินน้อยที่ห้าตอนนั้นไม่ได้รับสารโทรเลขค่ะตำรวจค่ะนำสารโทรเลขมาให้เราก่อนมาไม่ถึงค่ะโดนยิงเสียชีวิต
อ๋อก็เลยทำให้เราไม่ทราบข่าวว่าเขามีการยุติกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอีกวันหนึ่งค่ะบุรุษไปรษณีย์ต้องนำสารมาให้เราว่ายน้ำไปจากตัวเมืองมาขึ้นบริเวณเชิงเขาล้อมหมวกค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ว่ายน้ำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สมมติว่าในส่วนของเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะจะมีส่วนตรงไหนยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะด้านในจะเป็นเรื่องราวย้อนอดีตห้องนี้แปดนาทีให้อนุชนรุ่นหลังได้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าในสมัยก่อนนั้นนะคะบรรพบุรุษของเรานั้นได้รู้จักรักชาติหวงแหนแผ่นดินเกิดนะคะกันอย่างไรค่ะนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านในเลยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ
ภายหลังได้ฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์และชมสารคดีสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกันที่ห้องแสดงแสงสีเสียงในรูปแบบสื่อผสมเราก็ลงมาเดินชมจุดที่สำคัญต่างๆทั้งบริเวณที่เป็นจุดเซ็นสัญญาสงบศึก แผ่นหินแกะสลักลำดับเหตุการณ์สู้รบ หลุมฝังศพทหารกล้า และนี่เลยค่ะอนุสาวรีย์วีรชน แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่กองทัพอากาศสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับนักรบแห่งกองบินน้อยที่ห้าค่ะ
ที่สำคัญตอนนี้ค่ะเราก็จะขึ้นไปชมประวัติศาสตร์ของสงครามที่เกิดขึ้นกันที่อาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงประวัติศาสตร์ กองบิน 5 ซึ่งถูกแบ่งเป็นห้องๆค่ะ แต่ละห้องก็มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ภาพนี้เป็นภาพจริงหมดเลยไหมคะ
ค่ะภาพนี้นำมาจากกองประวัติศาสตร์เป็นภาพจริงๆทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะห้องนี้อุบัติการณ์แห่งสงครามค่ะสงครามโดยรวมทั่วโลก
อ๋อค่ะ จากห้องนี้ไปแล้วเนี่ยนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะยังมีห้องต่อไปค่ะที่นี่มีห้าห้องด้วยกันค่ะ
ค่ะ ห้าห้องนะคะ
ห้องต่อไปเดี๋ยวเราไปชมชีวิตทหารไทยในไฟสงครามค่ะ
อื
ไปชมความเป็นอยู่ของเรา
ม
ความเป็นอยู่ตอนช่วงสมัยสงคราม
ที่นี่ ในสมัยนั้นกันค่ะ
ค่ะ
ห้องครัวค่ะนะคะอยู่ทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องครัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีมีเตียงที่นอน
ห้องนี้นะคะมีเตียงมีที่นอน
ของจริงหรือเปล่าคะ
ของจริงหรือเปล่าของทั้งหมดเนี่ยนะคะนำมาอ่านำมาไว้นี่เป็นของที่ใช้ในสมัยเก่าแต่ไม่ใช่ในสมัยสงครามหรอกค่ะ
อ๋อ
นะคะเพราะในสมัยนั้นน่ะของตอนนั้นเราหาไม่ได้แล้วนะคะแต่ก็ไปหาของเก่าๆมา
ของเก่าแล้วก็มาจำลองให้เห็นใกล้เคียงที่สุดนะคะ
ค่ะ มาจำลองให้เห็นค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นห้องต่อไปแล้วนี่คะคุณครู
ห้องต่อไปการเจรจาขอผ่านแดนค่ะห้องนี้จะทำเป็นสองด้านค่ะด้านหนึ่งจะเป็นการเจรจาขอผ่านแดนอีกด้านหนึ่งการประกวดนางสาวไทยงานเฉลิมฉลองงานรัฐธรรมนูญค่ะ
เจรจาขอผ่านแดน อืม
งานทั้งสองงานนั้นต้องงดลงค่ะนะคะเพราะว่าเกิดศึกสงครามค่ะภาพด้านหน้านี้นะคะนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสาร
อืม ค่ะ
ท่านเป็นผู้บังคับการในตอนนั้นค่ะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากเลยทีเดียวในยามที่คับขันท่านสั่งให้เผาทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธคลังเชื้อเพลิงเสนารักษ์หรือว่ากองบังคับการเผาหมดเพื่อที่จะไม่ให้ญี่ปุ่นนำไปใช้ประโยชน์ได้
อืม
นำครอบครัวไปอยู่บริเวณเชิงเขาล้อหมวกแล้วขึ้นอยู่บนถ้ำค่ะนะคะ
อืม
ในตอนนั้นก็สั่งลูกๆท่านสั่งลูกๆของตัวเองว่ากระสุนนัดสุดท้ายเก็บไว้สำหรับชีวิตของตัวเองถ้าญี่ปุ่นเขายึดได้แต่พอดีบุรุษไปรษณีย์นำสารมาให้ซะก่อน
อืม ค่ะ
ค่ะถึงได้ยุติสงครามค่ะ
ห้องนี้จริงๆแล้วก็คือรายนามผู้เสียชีวิต สามสิบแปด คนนะครับในสงครามครั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะทำหรือที่เราทำทุกวันนี้คือยกย่องท่านเหล่านั้น
ค่ะ
ท่านเป็นบุคคลที่มีเกียรติยศนะครับ ปฏิบัติตามหน้าที่เพื่อป้องกันประเทศชาตินะครับ ในในเหตุการณ์ความขัดแย้งตรงนั้นนะครับ ดังนั้น ที่เราทำกันมาหรือทุกห้องที่เห็นเนี่ยครับ สุดท้ายนอกจากประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันแล้วเนี่ยครับผมอยากจะฝากให้ถึงว่าประเทศชาติของเราเนี่ยเสียสละชีวิต
ค่ะ
คนของเราไม่ว่าทหารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมากมายนะครับ กว่าจะรวมเป็นประเทศชาตินี้ได้ครับ
ค่ะ
นั่นก็คืออยากจะฝากให้ยกย่องนะครับ แล้วก็ร่วมกันรักษาทำนุบำรุงประเทศชาติอันนี้ของเราไว้
ค่ะ
ต่อตลอดไปครับ
และเป็นที่น่ายินดีอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญกล้าหาญประดับธงชัยเฉลิมพล ให้แก่กองบิน ห้า เพื่อเชิดชูเกียรติจากการสู้รบของทหารอากาศไทย แห่งกองบินน้อยที่ ห้า ค่ะ
หลังจากที่ได้ทราบประวัติความเป็นมาของที่นี่แล้วเนี่ยนะคะทำให้รู้สึกได้ถึงทหารกล้าที่แม้ว่าจะมีจำนวนอยู่น้อยนิดแต่ว่าสู้กับทหารต่างชาติอย่างไม่ลดละเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่พี่น้อยคะที่เกดทึ่งมากๆก็คือบุรุษไปรษณีย์ที่แบบว่า
อืม อืม
ว่ายน้ำข้ามทะเลจากอ่าวประจวบมาถึงอ่าวมะนาวเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ใช่แม้ว่าจะมาทางอื่นไม่ได้นี่ก็ยังข้ามน้ำมาอีก
ใช่ค่ะ